มาดูโจทย์ข้อนี้พร้อมกันนะครับเขาบอกว่านาย A เนี่ยยืนบนพื้นราบมองเห็นเครื่องบิน2ลำบินอยู่ในแนวเดียวกันโดยที่ลำที่1บินไปทางทิศเหนือนะครับและลำที่2บินไปทางทิศใต้แสดงว่าเป็นไงกันครับบินสวนทางกันนะหรือทางตรงกันข้ามกัน ถ้านาย A มองเห็นเครื่องบินลำที่1และ2เป็นมุมเงยนะครับ45องศาและ30องศา แสดงว่านะตรงนี้เนี่ยมันเป็นมุมเงยอะ เป็น keyword ของเรานะครับขีดเส้นไว้ก่อนแล้วกันตามลำดับถ้าเครื่องบินทั้งสองลำบินอยู่ที่ความสูงเดียวกันจากระดับสายตาของนาย A คือ 2,000 เมตรนะคือ 2,000 เมตรจงหาว่าขณะที่นาย A มองเห็นนั้นเครื่องบินทั้งสองอยู่ห่างกันเป็นระยะทางเท่าใดนะครับพี่ก็กำหนดขึ้นมาก่อนพี่จะเขียนนาย A ก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือนาย A แล้วนาย A มองเป็นมุมเงยถูกไหมครับมองเป็นมุมเงยนะ มุมเงยคือลักษณะอย่างนี้ครับนะลักษณะอย่างนี้ นี่คือมุมเงย แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า มันอยู่สูงจากระดับสายตาของนาย A นะครับนี่คือระดับสายตานะ นี่คือระดับสายตา พี่ให้ฝั่งขวาเนี่ยเป็นลำที่1โอเคไหมครับ ฝั่งซ้ายเป็นลำที่2แล้วไอ้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันอยู่สูงจากระดับสายตา 2,000 เมตร ตึ๊บ 2,000 นะครับ 2,000 เมตรฝั่งนี้ก็เช่นกันฝั่งนี้ก็สูง 2,000 เมตร เขียนรูปขึ้นมาก่อนนะแล้วตอนแรกที่เขาบอกไว้นะครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าไอ้เครื่องบินลำที่1เนี่ยมันบินไปทางไหน ทางทิศเหนือนะครับให้มันบินมาฝั่งนี้ปึ๊บก็กำหนดง่ายๆครับทิศเหนือฝั่งนี้ที่บินไปก็เป็น ทิศใต้ถูกไหมที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยที่เขากำหนดคือขึ้นบนทิศเหนือลงล่างทิศใต้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่พี่วาดอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่า A เนี่ยมันอยู่มุมเงยนะครับมันมุมเงยเราก็เข้าใจแค่ว่า ไอไปทิศเหนือกับไปทิศใต้เนี่ยมันสวนทางกันแค่นั้นเองนะครับให้น้องเข้าใจง่ายๆ แล้วโจทย์ถามหาอะไรครับถามหาเครื่องบินทั้งสองเนี่ยอยู่ห่างกันเป็นระยะเท่าใดถูกไหม สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ครับนาย A เนี่ยมันนะครับมองเห็นเครื่องบินลำที่1เป็นมุมเงย45และมองเห็นเครื่องบินลำที่2เป็นมุมเงย30องศา นะ นี่คือรูปเมื่อวาดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับดูง่ายขึ้นเนาะไม่ได้มีความยากนะเขาถามหาว่าอะไรครับเขาถามหาว่า1กับ2มันห่างกันเท่าไหร่ถูกไหม นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหาครับพี่กำหนดให้มันเท่ากับ x ก็แล้วกันนะครับกำหนดให้มันเท่ากับ x โดยที่พี่ให้ตรงนี้คือ a เล็กตรงนี้คือ b เล็กเพราะฉะนั้น x หรือระยะทางของเครื่องลำที่1และ2ห่างกันเท่ากับ a บวก b นั่นเองนะครับ a บวก b นั่นเอง พี่เริ่มหาจากฝั่งขวาก่อนนะครับของเครื่องลำที่1นะจากเครื่องลำที่1เห็นไหมว่า 2,000 ตรงนี้เนี่ยมันเป็นด้านประกอบมุมฉากถูกไหมครับเราคุ้นเคยกันดีเนาะด้านประกอบมุมฉากมันต้องมีอะไรครับมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับเพราะมุม 45 องศาเนี่ยด้านประกอบมุมฉากมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นแล้ว A เนี่ยมันเท่ากับ 2,000 ตรงนี้นะไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเลยนะครับไปที่ฝั่งซ้ายบ้างนะครับเครื่องลำที่2คือ B เล็กถูกไหมพี่ใช้อะไรเข้ามาช่วยครับตรีโกณมิติ พี่ใช้แทน30 องศานะครับแทน30 องศาเท่ากับ 2,000 นะครับ ส่วน B แทน30 องศามันเท่ากับเท่าไหร่ครับแทน30 องศาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1ส่วนรูท3ถูกไหม เท่ากับ 2,000 ส่วน b แก้สมการหาค่า b b หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณรูท3หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณนะครับกลับด้านเลย b จะเท่ากับ 2,000 รูท3เพราะฉะนั้นนะ 2,000 รูท3เนี่ยมันยังไม่จบถูกไหมเขากำหนดมาให้ด้วยว่ารูท3มันเท่ากับเท่าไหร่ครับรูท3มันเท่ากับ 1.732 นะครับน้องก็แทนค่าเข้าไปได้เลยนะตรงนี้เนี่ย 2,000 คูณ 1.732 คูณ 1.732 0 ตรงนี้นะครับตัดออกไปได้เลยก็ได้ถูกไหมเพราะทศนิยมมันเป็น3ตำแหน่งนะจะกลายเป็น2คูณกับ 1,732 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ตรงนี้นะครับค่าที่ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2 2 4 2 3 6 7 2 14 4ทด1 2 1 2เป็น3 3 4 6 4นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ว่า a เท่ากับ 2,000 b เท่ากับ 3464 ครับแทนค่าเข้าไป a 2,000 บวก b คือ3 4 6 4 นะครับตอบข้อไหนเอ่ย5 4 6 4 หน่วยเป็นเมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2